ครับ สวัสดีครับผม ผมสวรรค์แคว้นไทยสงฆ์นะครับ เป็นประชาสัมพันธ์มูลนิธิวัดเงิน เป็นไวยาวัจกร วัดศรีสุพรรณแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่ตำบลหายา ถนนวัวลาย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้จะนำพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ อุโบสถเงินหลังแรกของโลก ซึ่งถือว่าเป็นมรดกภูมิปัญญา ท้องถิ่นหัตถกรรมเครื่องเงิน เพราะว่าหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านทำเครื่องเงินที่สืบทอดกันมายาวนานนะครับ ในยุคหนึ่งก็คือยุคเก็บผักใส่ซ้าเก็บข้าใส่เมือง ที่พญากาวิละ ได้มา ฟื้นเมืองเชียงใหม่ขึ้นมายุคนั้น ได้นำสลาหรือช่าง ที่เป็นช่างเครื่องเงินนะครับ ได้มาไว้ที่หมู่บ้านแห่งนี้มีทั้งหมดสามหัววัดนะครับ มีวัดศรีสุพรรณทำเครื่องเงิน วัดหมื่นสารทำเครื่องเงิน และถัดไปอีกนิดหนึ่งเป็นวัดนันทาราม อันนั้นทำเครื่องเขิน แสดงว่าบริเวณย่านตรงเนี้ยเป็นหมู่บ้านสลาหรือหมู่บ้านช่างทำเครื่องเงินทำเครื่องเขิน ลุมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิทักษ์สุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณได้มาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดศรีสุพรรณแห่งนี้ ท่านได้มองเห็นว่า ชุมชนของเราจากเมื่อก่อนที่เป็นสลานะครับ มีสลาอยู่ประมาณ ร้อยสองร้อย ท่าน แต่ปรากฏว่า นับแล้วไม่ถึงสิบเลยนะครับ หลวงพ่อก็เลยรวบรวมพ่อครูที่เป็นสลามาไว้ที่ในวัด ตั้งเป็นศูนย์หนึ่งขึ้นมาเรียกว่าศูนย์สลา ศูนย์ช่างนั่นเอง แล้วก็เปิดโอกาสให้กับผู้ที่สนใจ อยากจะเรียนเป็นสลาเป็นช่าง ไม่ว่าจะเป็นลูกพระลูกเณร หรือชาวบ้านทั่วไป ประชาชนทั่วไป จนได้ศาลามาระดับหนึ่ง ก็ลุจนมาถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ก็เลยคิดจะบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถหลังนี้ เมื่อก่อนก็เป็นอุโบสถธรรมดาไม่ได้เป็นเครื่องเงินอย่างนี้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ โดย มีการ เรียกว่าเป็นแนวคิดนะครับ ที่ได้ บอกว่าจะฝากศีลแก่แผ่นดินถวายไว้ในบวรพระพุทธศาสนา เทิดไทยองค์ราชันรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับ โดยที่มีการบูรณาการกันระหว่าง พระเจ้าพระสงฆ์ซึ่งนำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิทักษ์สุทธิคุณ แล้วก็ศาลานะครับที่อยู่ในชุมชน แล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไปได้ร่วมกันบริจาค ศาลาหรือช่างเนี่ยต้องลายนะเป็นภาษาล้านนาเขาว่าต้องลายตอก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 อย่างเงี้ย สิบสองปีจึงได้โบสถ์หลังนี้มา ในแนวคิดของอุโบสถหลังนี้ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะครับ เป็นรูปจังหวัดต่างๆที่เป็นโลโก้เป็นตาสัญลักษณ์ของจังหวัดต่างๆนี่คือความเป็นชาติไทยของเรา ประเทศไทยมีทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัด บวกกับอีกหนึ่งเมืองหลวงก็คือกรุงเทพพระมหานคร เพราะฉะนั้นตาสัญลักษณ์นี้ก็คือความหมายว่าชาติไทยของเรา ศาสนาอุโบสถเป็นที่บวชพระ นะครับ ก็ถือว่าได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ก็คือเมื่อความทราบถึงฝ่าพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์ได้พระราชทานตาสัญลักษณ์ที่ครองราชย์หกสิบ ปีมาประดิษฐานไว้ที่นี่ นั่นก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ส่วนที่อยู่ด้านนอกตรงนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นนี้ก็คือใบเสมาเป็นใบเสมาโบราณ นะครับ ซึ่งสร้างจากหินทรายแดง หลวงพ่อเองก็อยากจะให้อุโบสถหลังนี้เนี่ยเป็นอุทยานการศึกษา ลูกหลานเรามาก็จะได้เห็นว่าเนี่ยประเทศอาเซียน ซึ่งตั้ง กลุ่มประเทศอาเซียนนะก่อตั้งกันที่กรุงเทพพระมหานครที่ประเทศไทยของเรามีทั้งหมด สิบ ประเทศ อย่างนี้นะครับก็จะมีตาแผ่นดินของอ่าพี่น้องสปปลาวนะครับ มี ช้างเป็นสัญลักษณ์ของประเทศมีประตูไซนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ นี้ก็คือ เวียดนามนะครับ แล้วก็ประเทศไทยของเราก็มีสถานที่ ที่เป็นที่เชิดหน้าชูตา ของประเทศไทยเราก็คือวัดพระแก้ว แล้วก็มีช้างเป็น สัญลักษณ์นะครับ แล้วก็มีตาคุดเป็นตาแผ่นดินนั่นเองนะครับ แล้วก็ ภาพผนังที่อยู่ตรงนี้บอกเล่าเรื่องราวว่าล้านนา เชียงใหม่เป็นเมืองหลวงของล้านนาในอดีตนะครับ แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนามากเลย จึงก่อเกิดกลายเป็นประเพณี สิบสอง เดือนนี่นะครับ อย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือยี่เป็งลอยกระทง นะครับ แล้วสิ่งสำคัญก็คือนะครับ อยากจะให้ทุกท่านได้มาสัมผัสตรงจุดนี้ ซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังนั่นเองนะครับ ให้ทุกท่านเห็นก็คือนี่คือสิ่งที่อยู่บริเวณด้านหลังอุโบสถเงิน ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญ เพราะว่าคนทั่วไปมาก็จะมาแต่ด้านหน้า ถ่ายรูปแล้วก็ไปนะครับ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยมีสิ่งสำคัญตรงนี้นะครับ เป็นตัวการ์ตูนบอกเล่าเรื่องราวถึงประวัติศาสตร์ในอนาคตอีก สอง อีก ห้าร้อย ปีข้างหน้า เมื่อคนอีก ห้าร้อย ปีข้างหน้ามาดู ก็จะได้เข้าใจว่ายุคปีพศ สองพันห้าร้อย เนี่ย ผู้คนมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับตัวการ์ตูน เหมือนกับว่าเป็นจิตอาสา แล้วก็มีเมืองสำคัญของโลกทั่วโลกเลยอยู่ที่นี่นะครับ อย่างเช่นปักกิ่งประเทศจีน อ่า อ่า โตเกียว ญี่ปุ่น ริโอเดจาเนโร บราซิล แล้วก็ที่สำคัญก็คือสุภาพสตรีนะครับ สามารถมาดูภาพนี้ได้เลยนะครับ อ่า ทำไมต้องทำภาพนี้ขึ้นมา โดยสลาใช้เวลาในการต้องลายเนี่ย ต๊อกต๊อกต๊อก เจ็ดปีเลยครับ ภาพนี้เป็นภาพ Bird Eye View เปรียบเสมือนผู้หญิงเราเนี่ย อ่ะ เป็นนกอยู่บนอากาศมองลงมา อุโบสถนี้ไม่มีหลังคา ก็จะเห็นหลวงพ่อพระพุทธปาฏิหาริย์พระเจ้าเจ็ดตื้อ เห็นพระอุปชากำลังบวชพระ นี่เป็นพระคู่สวดกำลังนำนาคเข้าไปบวชทำพิธีกรรมในอุโบสถนั่นเองนะครับ ก็คือว่าผู้หญิงเข้าไปในโบสถ์ไม่ได้ แต่มีสลาคนหนึ่งเขาเสียสละมากเลยนะครับ ต้องลายเป็นภาพ Bird Eye View เนี่ยอยู่ถึงเจ็ดปีเลย นี่คือความหมายนะครับ เป็นภาพบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาเราเกี่ยวกับวันวิสาขบูชาวันมาฆบูชานี่นะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นก็คือว่าหลายท่านก็มาแล้วเอ๊ะทำไมเสาอันเนี้ยมันตั้งอยู่ข้างบนเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับอุโบสถเงิน อุโบสถเงินก็คือมีปัญหาเรื่องเป็นโลหะเวลาฝนตก ก็จะเกิดปัญหาเรื่องฟ้าผ่านั่นเอง นะครับ วิธีแก้ไขปัญหาก็คือต้องทำสายล่อฟ้าสูงขึ้นไป แต่ปรากฏว่าได้มีช่างถ่ายรูป ได้มาบันทึกภาพแล้วก็บอกหลวงพ่อเจ้าวาดว่าโบสถ์ของหลวงพ่อนี่สวยมากเลย แต่เสียอย่างเดียวมันมีเสาโดเดอยู่ เอาออกหน่อย เอาออกไม่ได้เพราะว่าเป็น สายล่อฟ้าป้องกันการฟ้าผ่านะครับ หลวงพ่อก็เลยคิด ขึ้นมาก็คือทำเป็นตุง เรียกว่าตุงเทพบันดาลล้านนาสูงสุดนะครับเป็นพระพุทธองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใต้ลงมาเราเรียกว่าตรีมูรติพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์นั่นเองซึ่งมีความงดงามมากเลยนะครับแล้วก็มีความเชื่อว่าท่านใดได้มาเดินผ่านตรงนี้ก็คือจะได้ลอดตุงเทพบันดาลล้านนาลอดทุกข์ลอดโศกลอดโรคลอดภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายตกไปหายไปจากตนตัวของท่านที่มาเที่ยวชมอุโบสถเงินวัดศรีสุพรรณนั่นเอง ครับผมหลายท่านก็เดินมาถึงจุดนี้แล้วก็เห็นภาพตรงนี้นะครับที่อยู่ที่ด้านข้างอุโบสถเงินเป็นภาพประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงใหม่บอกเล่าเรื่องราวเลยนะครับว่า เป็นภาพที่สื่อให้เห็นถึง คติความเชื่อเรื่องของพลังของสุภาพสตรีนั่นเองที่อยู่มุมตรงนู้นนะครับนั่นก็คือแม่จามเทวีที่มาครองเมืองหริภุญชัย ส่วนภาพที่สุภาพบุรุษที่ถือสะเน่าถือหอกยืนอยู่บนดอยสุเทพนั้นก็คือขุนหลวงวิลังคะนั่นเองนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ การ ต่อสู้กันในสมัยก่อนเรื่องของคติความเชื่อนั่นเองนะครับแล้วก็ภาพของกษัตริย์ทั้งสามพระองค์อันมีพญามังลายหลวงมหาราช ที่มาจากเชียงรายแล้วก็มาสร้างเมืองเชียงใหม่ แล้วก็พระร่วงเจ้าหรือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมาจากสุโขทัยแล้วก็พญางำเมืองมาจากภูกามยาวหรือพะเยาเพราะฉะนั้นนี่คือสายสัมพันธ์ความเป็นสยามประเทศเป็นประเทศไทยที่ทั้งสามพระองค์ได้มาสร้างเมืองเชียงใหม่นี้ขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็ จุดนี้นะครับก็บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชาติตามตัวอักษรนะครับก็คือไล่มาตั้งแต่กอไก่ตรงนี้ก็เป็น ยอยักษ์แหละครับนี่ครับยะลาสงขลา นะครับ ไปจนถึงออ่างเลยนะครับอุบลราชธานี อ่างทองนะครับแล้วก็มีสิ่งที่ ลูกหลานเราน่าจะมาศึกษามากเลยนะครับสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคโบราณนี่นะครับก็คือพีระมิดอียิปต์ ซึ่ง มีอายุเป็นพันๆปีก็อยู่ที่นี่เลยนะครับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคโบราณ แล้วก็ ในยุคกลางนั้นก็คือกำแพงเมืองจีน ก็เลยมีคำถามว่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคปัจจุบันอยู่ที่ไหนครับ ให้ท่านเข้าใจอยู่ที่นี่ครับ ว่า ผมเองมีประสบการณ์เมื่อ เก้า ปีที่แล้วได้เจอพ่อลูกคู่หนึ่งนะครับ ท่านมาจากประเทศแคนาดา คุณพ่อนั้นเป็นวิศวกร ที่ออกแบบเรื่องของการก่อสร้าง ลูกสาวนั้นเป็น interior ตกแต่งภายใน ได้มาเดินรอบอุโบสถเงินเนี่ยสามวัน ผมก็เลยสงสัยก็เลยเข้าไปสอบถามพ่อลูกคู่นั้นว่า Excuse me sir, I remember early in the morning you walk around Silver Temple the three day already. What your comment? What you have a feeling about Silver Temple? เขาตอบผมว่าอย่างนี้ครับ Silver Temple incredible เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นฝีมือมนุษย์ที่นั่งแล้วก็ใช้เวลาในการต้องลายต๊อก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  สิบสอง ปี นะครับ นั่นก็คือความหมายว่าผมก็เลยมีโอกาสได้อยู่กับชุมชนนี้ แล้วก็รับใช้ พระพุทธศาสนา ของเราในการอธิบาย ถึงเรื่องราวต่างๆของอุโบสถเงินนั่นเองนะครับ ภาพภาพนี้นะครับเป็นภาพเกี่ยวกับพระมหาชนกนั่นเองนะครับ ที่พระองค์นั้นได้ เข้าใจถึงธรรม แล้วก็ เป็นพระโพธิสัตว์ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ทรงพระราชนิพนธ์พระมหาชนก ในเรื่องของความเพียรนั่นเอง เหมือนศาลาเหมือนชุมชนแห่งนี้วัดศรีสุพรรณที่มีความเพียรพยายามในการสร้างสรรค์ศิลปะนะครับ หัตถศิลป์เนี่ย ขึ้นมาถึง สิบสอง ปีเลย นะครับ สมกับที่ชาวต่างประเทศที่บอกว่า incredible ก็คือเป็นสิ่งที่ มันไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นฝีมือของมนุษย์นั่นเองนะครับ ส่วนด้านหน้านี้เราก็ มีสิ่งที่น่าทึ่งและก็น่าสนใจนะครับว่าพื้นของอุโบสถเงินน่ะทำไมเป็นสีทะเลสีทันดร เป็นสีเหมือนกับน้ำทะเล ครับตรงนี้ทุกท่านก็จะเห็นว่าเป็นสะดือทะเล แล้วก็ภาพพื้นทั้งหมดเนี่ยเป็นเหมือนมหาสมุทรเหมือนท้องทะเล ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยนะครับ นี่คือพระมหาชนก นะ ที่เป็นบทพระราชนิพนธ์ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ พระองค์ทรงสอนในเรื่องของความภาคเพียรนั่นเองนะครับ พระมหาชนกนั้นลอยคออยู่ในทะเลว่ายน้ำโดยมองไม่เห็นฝั่งเลย เป็นเวลาเจ็ดทิวาราตรีก็ได้มีเทวดาที่ชื่อนางมณีเมขลาได้มาช่วยพระองค์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสื่อให้เห็นเรื่องของพระมหาชนก เรื่องของความเพียรนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เป็นไฮไลท์หนึ่งของอุโบสถเงิน มีภาพบุดุล โลหะ จำลองธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาทที่ใหญ่ที่สุด ในธนบัตร หนึ่งพัน บาทที่ใหญ่ที่สุดตรงนี้นะครับก็มีพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สามสิบหก แผนที่ชีวิตของพ่อนะครับแล้วก็มีสรุปปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ แล้วก็ทุกสัดส่วนนั้นก็คืออ่าเป็นคำสอนทั้งนั้นเลย เหมือนดาบนี้นะครับก็คือศีลสมาธิและก็ปัญญา นี่ความหมายนะครับ แล้วก็ ตรงภาพนี้ที่เป็นซุ้มประตูทางเข้าเนี่ยนะครับเป็นภาพที่งดงามมากเลย ผู้ที่ทำนี้จะต้องเป็นฝีมือระดับพ่อครูเลยนะครับได้ทำเทพพนมออกมาได้สวยสดงดงามมากเลยนะครับ ใช้ความเพียรพยายามมากเลยนะครับ นี่คือเป็น บทหนึ่งที่หลวงพ่อพุทธทาสได้กล่าวว่าการทำงานคือการประพฤติธรรมพร้อมกันไปหลายส่ำมีค่ายิ่งถ้าจะเปรียบเหมือนคนฉลาดยิงนัดเดียววิ่งเก็บนกหลายพกเองนั่นเองนะครับเพราะว่าการที่สลาได้ต้องลายต๊อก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 จิตที่จดจ่ออยู่กับงานนั้นก็กลายเป็นสมาธิจากการทำงานแม้กระทั่งองค์พญาครุฑนี่นะครับได้งดงามมากเลย หรือองค์ท้าวเวสสุวรรณผู้เป็น ทวารบาลประตูที่อยู่ที่นี่นะครับก็งดงามมากเลย แม้กระทั่งหยินหยางกิเลนนะครับนี่ งดงามมากเลยเป็นฝีมือ ระดับบรมครูฝรั่งหลายคนขึ้นมาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมที่นี่มี จี พี เอส อันนี้มันหมายความว่าอย่างไรพี่น้องที่เคารพครับในขณะที่เราเดินทางไปที่ไหนปัจจุบันเนี้ย เราก็ใช้ จี พี เอส แต่ตรงนี้เป็น จี พี เอส for life จี พี เอส เพื่อชีวิตของเราพุ่งตรงไปหาพระนิพพานเปรียบเสมือน พระปฏิมาที่ มีพระนามว่า หลวงพ่อพระเจ้าเจ็ดตื้อ หรือด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อ กลายเป็นนามอีกนามหนึ่งว่าหลวงพ่อพระพุทธปาฏิหาริย์ นะครับก็คือ จี พี เอส ไปหาความสุขความสงบอ่า เราขจัดปัดเป่าให้หมดสิ้นซึ่งอาสวะกิเลสความโลภความโกรธความหลงเราก็จะเข้าถึงซึ่ง นิพพานก็คือความสุขสงบความร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองอันนี้เป็น จี พี เอส for Life ผ่านอะไรครับตรงพื้นทั้งหมดเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นจักรวาลนี่ทวีปยุโรปอยู่ตรงนี้ นะครับ Atlantic Ocean อยู่ตรงนี้ อ่า นี่แอฟริกาอยู่ตรงนี้เราผ่าน นะครับ จักรวาลเพื่อ มาสู่ความสุขความสงบนั่นเองนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ จุดหนึ่งที่เก้าผมอยากจะนำเสนอ ว่าทำไมพระพุทธรูปปางมารวิชัย ซึ่ง มีนามว่าหลวงพ่อพระเจ้าเจ็ดตื้อ และอีกนามหนึ่งว่าหลวงพ่อพระพุทธปาฏิหาริย์นี่นะครับ พระพุทธปาฏิหาริย์นี่เป็นชื่อโบราณก็คือเจ็ดตื้อ ความหมายก็คือว่าใน สงครามโลกครั้งที่สองนั้นทหารญี่ปุ่นมายึดตรงนี้ แล้วนำอาวุธมาเก็บไว้นะครับ ปรากฏว่าฝ่ายสัมพันธมิตรรู้ในยามค่ำคืนก็เอาเครื่องบินบินมาแล้วก็เอาระเบิดมาทิ้งบอม ปรากฏว่าชาวบ้าน กับทหารที่อาศัยขุดหลุมเพาะอยู่แถวเนี้ยรอดอย่างปาฏิหาริย์นั่นเอง หลวงพ่อก็เลยถูกชาวบ้านให้สมัญญาว่าหลวงพ่อพระพุทธปาฏิหาริย์ หลักฐาน ที่เกี่ยวกับสะเก็ดระเบิดก็อยู่ตรงนี้นะครับ ที่นิ้วโป้ง นิ้วเท้าของท่าน แล้วก็ที่หน้าแข้งของท่านนั้นยังมีรอยบุ๋มอยู่ นะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับหลวงพ่อพระพุทธปาฏิหาริย์ครับ บริเวณภายในอุโบสถเงินนี้ความหมายก็สามประการนะครับ ก็คือพระพุทธก็คือพระเจ้าเจ็ดตื้อ หรือหลวงพ่อพระพุทธปาฏิหาริย์ พระธรรมอยู่ตรงนี้ครับผม มีทั้งหมดสี่ภาษาเป็นพระไตรปิฎกนะครับ ภาษาไทย ภาษาเมือง ภาษาบาลี และที่สำคัญที่นี่นะครับ พิเศษเลยเพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีพระไตรปิฎกซึ่งเป็นภาษาอังกฤษด้วย นักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่นี่สามารถมาศึกษาหาความรู้ได้เลย นะครับ พระสงฆ์ พระสงฆ์อยู่ตรงนี้ครับ นี่ เป็นพระสงฆ์สี่ภาคนั่นเอง อันนี้ก็เป็นภาคใต้ นะครับ ทุกท่านคงจำได้นี่ก็คือหลวงพ่อพุทธทาสนะครับ ภาคอีสานทุกท่านก็จำได้นะครับ นี่คือหลวงปู่ชา หลวงปู่มั่นนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นภาคเหนืออ่าก็เป็นครูบาเจ้าศรีวิชัย หลวงปู่แหวนนะครับ แล้วก็ภาคกลางก็มีสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับผม นี้ก็คือความหมายภายในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ส่วนอีกภาพหนึ่งนะครับที่อยากให้ทุกท่านได้เห็นเป็นภาพฝีมือระดับ บรมครูของช่างเลยนะครับ ที่มีฝีมือในการออกแบบ เรื่องของ ปากนรกภูมิ <laughs> เรื่องของนรกภูมิ คนที่ทำไม่ดี ทำผิดศีลผิดธรรม ตกนรกหมกไหมนี่นะครับ ดูแล้วก็เห็นแล้วก็ได้ฟีลลิ่ง ได้ความรู้สึกว่าน่ากลัวนะครับ เพราะฉะนั้นหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาของเราก็เป็นหลักการง่ายๆก็คือ ไม่ทำชั่วนะครับ ทำแต่ความดี ทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเอง ส่วนภาพข้างบนนั้นก็คือเป็นภาพ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกที่พระองค์ทรงเสด็จขึ้นไปบนสวงสวรรค์ทรงไปโปรดพระพุทธมารดาแล้วก็เสด็จลงมากลายเป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะนั่นเองนะครับ แล้วก็ภาพนี้อยากให้ทุกท่านได้เห็นเพราะว่าปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้นำเสนอสักเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่ารายการนี้เป็นรายการแรกที่ได้นำเสนอนะครับก็คือเมื่อประตูบานนี้ปิดภาพนี้จะซ่อนอยู่ด้านหลังข้างในนะครับก็คือเป็นปักกิจจสมุปบาทนะครับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วตรงนี้ก็ได้เขียนว่า สิ่งนี้มี ย่อมมีสิ่งนี้นะครับ สิ่งนี้ไม่มี ย่อมไม่มีสิ่งนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยนั่นเองแล้วก็ ผู้ใดเห็นปกิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้ามองภาพมุมกว้างตัวนี้ เปรียบเสมือนตัวกลืนกินกาลเวลานะครับที่เป็นปากนี่ก็เป็นเขี้ยวนะครับ นี่เป็นเขี้ยวอยู่ นะครับ เป็นหลัก คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับพอเราเปิดประตูออกมาเราก็จะเห็นทวารบาลประตู ซึ่งแตกต่าง มากเลยเพราะว่า ทวารบาลประตูนี้นะครับเป็นเซียนแบบจีน ซึ่งเซียนแบบจีนนี้ก็น่าทึ่งมากเลยมือข้างขวาเนี่ยท่านถือพู่กัน แต่มือข้างซ้ายนี่ท่านถือกีตาร์ไฟฟ้า อ่านี่นะครับนั่นก็คือความหมายว่า ของเก่าเราก็เก็บรักษาไว้ ส่วนของใหม่เราก็ต้องศึกษาเรียนรู้นั่นเองนะครับแล้วดูให้ดีนะครับเป็นรอยพระพุทธบาทนั่นเอง และในรอยพระพุทธบาทนี้ก็บอกเรื่องราวเส้นทางสู่ปรินิพพานนะครับ ที่พระพุทธองค์ได้เดินทางไปเผยแผ่พระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็อยู่ในนี้นะครับ แม้กระทั่งด้านนี้เองก็เหมือนกันนะครับนี่ อ่านะครับตัวนี้เป็น <laughs> พินนะครับอ่าแต่ ตรง นี้ <laughs> ก็มีพกปืนนะครับ แล้วก็ หลายท่านที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับก็ถามก้าวกับผมว่าเอ๊ะทำไม ทวารประตูสององค์เนี่ยไม่เหมือนกันทำไมองค์เนี้ยมีที่ปิดตาด้วย นะครับข้างหนึ่ง นั่นก็คือว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จนั้น เวลาเราทำอะไรเราต้องมีประสบการณ์ความล้มเหลว นะครับ ที่ เหมือนกับว่าเราอาจจะเซียนท่านนี้เสียตาไปข้างหนึ่งนะแต่ก็ยังมีข้างหนึ่งก็สามารถ ทำกิจกรรมต่างๆได้นั่นเอง นี่ก็คือ เรื่องราวของ อุโบสถเงินหลังแรกของโลกครับผม พี่น้องที่เคารพครับผมก็ขอเชิญชวนทุกท่านพี่น้องทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศนะครับมีโอกาสได้เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมอุโบสถเงินหลังแรกของโลก ที่นี่ มีงานพุทธศิลป์มีงานศิลปะซึ่งสร้างสรรค์โดยศิลปินพื้นบ้านเป็นชาวเชียงใหม่เป็นชาวล้านนาใช้เวลาในการสร้างสรรค์ถึงสิบสองปี เราต้องยอมรับณปัจจุบันนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ของประเทศไทยที่ผู้คนจากทั่วโลกเลยนะครับได้เดินทางมาเยี่ยมชมอุโบสถเงินที่นี่จะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ ทุกท่านในหลายๆมิติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว ความชื่นชมความงามการท่องเที่ยวเชิงศรัทธาการท่องเที่ยวเชิงปัญญาคือการศึกษาเรียนรู้กราบเรียนเชิญนะครับ อุโบสถเงินวัดศรีสุพรรณ ถนนบัวลายตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่สวัสดีครับ